ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่จักรยานไฟฟ้านะครับ ซันสตาร์ล้อ 14 นิ้ว เวลาถอดแบตออกมา มันถอดออกด้านหลังนี้นะครับ อาจจะต้องไขกุญแจนิดนึง เมื่อถอดแบตเตอรี่ออกมาแล้วข้างในนะครับ มันเป็นอย่างนี้ เห็นปะ ปึ๊บ ถอดออกมาให้ดูข้างในนะครับ เดี๋ยวผมวัดไฟให้ดู ว่ามันได้กี่โวลต์ อันนี้มันเป็นแค่ ขั้วแบตเตอรี่ออกมาบวกลบแค่นี้เองนะครับ ผมเข้าใจว่ามันเป็นวงจร ควบคุมอยู่ข้างในแต่ไม่ใช่นะครับ วงจรควบคุมมันอยู่ในมอเตอร์หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่อันเนี้ยเป็นแค่แบตเตอรี่ล้วนๆเลย เขาแกะ แพ็คมาใหม่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย มาวัดโวลต์ดูก่อนนะครับ ปึ๊บ บวกลบบวกลบ27 โวลต์เดี๋ยวนะ ปึ๊บเห็นบ้างไม่เห็น ตรงไหนถึงจะเห็น บวกลบบวกลบ แบ่งปันข้อมูลกันไปนะครับเผื่อใครมีอยู่แล้วแบตมันเสีย27 โวลต์นะครับ ทีนี้27 โวลต์มาจากไหน ผมคาดว่าจะมาจากแบตตัวนี้มี1 2 3 4 5 6 7มีอยู่7ก้อน ตีไปก้อนละ4 โวลต์7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 4 28ไอ้นี่27ก็น่าจะต่ออนุกรมกันนะครับก้อนหนึ่งมันเกือบ4นะมันวัดออกมาได้27นี่แสดงว่าน่าจะ เอาแบตมาอนุกรมกันทั้งหมด7ก้อน7 4 28นะครับ แต่มันไม่ใช่18650นะผมดูแล้วไซส์มันใหญ่ๆอ่ะเนี่ย เดี๋ยว ให้ดูตรงนี้แล้วกันไม่รู้มันเป็นข้อมูลแบตหรือเปล่า เนี่ยนะครับลองไปหาข้อมูลดูกันนะว่ามันเป็นแบตไซส์ไหนมันค่อนข้างจะเป็นก้อนใหญ่ๆอยู่ โอเคนะครับอันนี้ก็รื้อให้ดูแล้ว ว่ามันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็ประกอบกลับคืนนะครับ อยากรู้ว่าข้างในมันเป็นอะไรเท่านั้นเอง ก็น้ำหนักก็พอสมควรนะครับ